ມາເບິ່ງໝໍລຳນຳກັນພີ່ນ້ອງ ໝໍລຳເລື່ອງ ສປປ ລາວ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ຍາວ ຍາວ ຍາວ.
ຂອບໃຈເດີ
ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍແຮງ.
ຂອບໃຈເດີອ້າຍເດີ ຍັງເຫັນກັນຄືເກົ່າເນາະເຮົາ.
ຕໍ່ກ່ອນເນາະ ມັນເດິກແລ້ວເນາະ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຕອນນີ້ມອບໃຫ້ທາງທີມງານເຮົາ.
ສະຫວັດດີຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ມື້ນີ້ຈານຫຼອຍໄດ້ມີໂອກາດມາເບິ່ງງານບຸນ
ໃສ່ເສື້ອຜ້າແລ້ວ
ງານບຸນງານວັດຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ເຂົາເຈົ້າວ່າໝໍລຳເລື່ອງ ນີ້ກຳລັງມາເບິ່ງຢູ່ຄັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນລຳເລື່ອງນະຄັບ. ຄົນຢູ່ງານຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຂໍອະນຸຍາດເບິ່ງຄົນໃນງານກ່ອນນະພີ່ນ້ອງເດີ. ຄົນຫຼາຍແຮງນະຄັບນີ້. ອັນນີ້ເປັນໝໍລຳເລື່ອງ
ຈັດໃຫ້ເພິ່ນລະຈັກເພງໜຶ່ງ.
ໝໍລຳເລື່ອງ ຫຼືວ່າເປັນໝໍລຳໝູ່ນີ້ລະພີ່ນ້ອງນະຄັບ.
ແລ້ວຈັ່ງພໍ້ກັບນັກຮ້ອງຄົນຕໍ່ໄປເນາະ.
ໝໍລຳເລື່ອງ
ເອົາ ຂໍສຽງຕົບມືດັງໆ ແດ່ພີ່ນ້ອງ
ທີ່ ສປປ ລາວ ນະຄັບ.
ເອົາ
ສປປ ລາວ ຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ທ່ຽວງານວັດ ສປປ ລາວ ຟັງໝໍລຳເລື່ອງຄັບພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດພີ່ນ້ອງຄັບ. ອັນນີ້ງານວັດນະຄັບ ງານວັດທີ່ ສປປ ລາວນະຄັບ. ນີ້ລະຄົນ ໂອ້ຍ ຄົນຫຼາຍແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄົນເບິ່ງໝໍລຳດີຂະໜາດພີ່ນ້ອງຄັບ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍຄັບ. ຄົນເຕັ້ນໜ້າຮ້ານຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດຊິເຂົ້າໄປໄດ້ ດຽວຂໍອະນຸຍາດຍ່າງໄປເບິ່ງໜ້າເວທີກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄປ ໄປດູໜ້າເວທີດ້ວຍກັນ. ທ່ຽວງານວັດ ສປປ ລາວ ຟັງໝໍລຳເລື່ອງຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ. ໂອ້ຍ ຄົນຫຼາຍແຮງນະຄັບ. ມານະມັດສະການໄຫວ້ພະທາດ ໄຫວ້ພະນະຄັບ. ມື້ນີ້ເປັນບຸນສົງທາດ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນສົງທາດນະຄັບ ສົງທາດຂອງວັດໃຫຍ່ບ້ານປາກຊ່ອງນະຄັບ. ນີ້ນະຄັບ ດຽວໄປເບິ່ງໜ້າເວທີກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໄປດູໜ້າຮ້ານ ໄປດູໜ້າຮ້ານກັນ. ດຽວລອງໄປເບິ່ງໜ້າຮ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄົນຫຼາຍຄັບ ເປັນຕາມ່ວນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຄົນຫຼາຍແຮງນະຄັບ. ເຂົາເຈົ້າເຕັ້ນໜ້າຮ້ານເຕັມເລີຍນະຄັບພີ່ນ້ອງ. ດຽວຊູມໄປເບິ່ງກ່ອນ. ໝໍລຳເລື່ອງຕໍ່ກ່ອນ ໜ້າຈະເປັນທຳນອງອຸບົນນະຄັບ. ຕອນນີ້ກຳລັງເຕີຍຢູ່ຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ.
เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าฮ้านนำเพิ่นก่อนพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหน้าฮ้านนำกันครับ
ปีใหม่ฟ้าใหม่ มีแต่ความสุขความเจริญเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ พี่น้องทางบ้านปากซอง หรือว่าร่วมแล้วก็เมืองสองคอนเฮาเนาะ ฝากเพลงใหม่ดวงดาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ปั่นยอดวิวซอยกันไอเซโน
หลังฮ้าน หน้าฮ้าน หลังฮ้าน โอ้ ไปบ่ได้เลย แน่นเอียดเลย คนหลายแฮง
จะให้มันสิขึ้นมาอีก
อันนี้หลังฮ้านครับพี่น้อง โอ้ นักดนตรีเฮาเพียบเลยนะครับ หลังฮ้าน
โดยที่ลำเต้ยลำเพลินหลายๆ
โอ้ ทีมงานน้องนางแดนเซอร์ อันนี้หน้าเวที อันนี้น่าจะเป็นพระเอก สบายดีพระเอก โอ้ย หมอลำมาแต่ทางไหนเนาะ หมอลำเนาะ
หมอลำมาแต่บ้านค้อ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะ
เมืองจำพรเนาะ โอ้ พุ้นอยู่ทางเทิงนกน้อยเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต หมอลำเรื่อง ลำเรื่องหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ขอโทษ
อันนี้เจ้าภาพเพิ่นขอมาว่าลำเรื่องบุญคุณแม่เนาะ
บุญคุณแม่ โอ้ย ขอบใจ ขอบใจหลายๆ พระเอก พระเอก มาเห็นพระเอกแล้วพี่น้อง โอ้ย สุดเหลื่อมยาบๆ เลยพระเอก คักหลาย คักหลาย เจ้า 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 เจ้า
โอเคเนาะ ตบมือสุดๆ ให้
ทีมงานหมอลำเฮาอยู่หลังฮ้าน ทางหน้าฮ้านกันนี่แหละครับ
จะได้สิขึ้นมาใหม่สำหรับเรื่อง
ขอบใจเด้อพระเอกเด้อ สบายดี
เนาะ
โอ้ พระเอกน้อยอีกผู้หนึ่ง หล่อๆ หน้าตาดี สุดยอดเลย <laughs> เอาเสีย เสีย เสีย เต็มที่ เต็มที่ มาแลง
ลำซิ่งเนี่ยเด้อเนาะ บ่ได้เห็นโดนแล้ว นอกจากหัวหน้าผู้นำทีมงานเนาะ แต่ละ
มาบุกหลังเวทีพี่น้องครับ สบายดีนางเอก โอ้ย
ม่วนซื่นเนาะพี่น้อง
หมอลำมาแต่เมืองจำพร มีแต่ผู้จบๆ งามๆ เนาะ หมอลำบ้านเฮาน่ะสุดยอดเลย คักคักคัก
สมหมายเป็นต้องใส่
โอ้ ยายโฆษกนั่งเว้าเลย แน่นอน แน่นอน
ดนตรี
จวดอย่างเดียวแล้ววะ
ปากควรจะเก็บถึงตรงไหนครับ บ่าวสมหมาย
รถหกล้อคันหนึ่งพี่น้องนะครับ นี่ หลังเวทีครับ หลังเวทีนะครับ สุดยอด สุดยอด หมอลำเรื่องต่อกลอน เป็นทำนอง เฮาลำเรื่องต่อกลอนทำนองหยังเหรอ
ผสมกัน
ผสมกัน โอ้ รวมมิตรเลยเนาะ ขอนแก่นอุบลยังสิใส่เบิดเลย โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้ ลาวเวียงนำ ป๊าด น้องๆ แดนเซอร์ น้องๆ แดนเซอร์น่ารักมากเลย ป๊าดเถอะ ป๊าด สบายดีนางเอก คือได้มาลัยหลายแท้ ป๊าดโถ เอฟซีหลายตัวเนี่ย หมานเนาะมื้อนี้เนาะ เสียงดีมาก ฟังหน้าเวทีเสียงดีมาก ครับ ขอบคุณครับ นางเอกสาวสวย ช่องหลอยชาแนลจ้า จ้า ยูทูบ จ้ จ้า จ้า โอเค นางเอกหมอลำพี่น้องนะครับ ครับ ครับ อ้าว แดนเซอร์มาแล้ว แดนเซอร์มาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหน้าฮ้านพี่น้อง ไปเบิ่งหน้าเวทีนำกันดูบัดนี้ เข้าไปได้บ่ บ่รู้นะครับ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งพี่น้อง ขอโทษเด้อพ่อเด้อ ขอโทษเด้อ ตู้ลำโพงพี่น้อง ยางกลางแหลมสี่ใบพี่น้อง ตู้เบสสามใบครับ ว้าย เจ๊เอ้ย จวด จวด คือมาสอดปีแล้ว คือจังอยู่เงื่อนว่าหัน หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ม่วนหลาย ม่วนหลายพี่น้องบ้านเฮา จวดจ้าด จวดจ้าด คนหลายครับพี่น้อง เต้ยอย่างเดียวหมอลำเฮา เพิ่นบ่ทันได้ลำเป็นเรื่องเป็นนิทานอยู่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังเต้ยอยู่นะครับ อ่ะ ม่วนๆ จวดๆ ครับพี่น้อง มาได้มาเที่ยวงานวัด เดี๋ยวออกไปทางนอกก่อน บัดนี้ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว ออกไปแล้ว ฮ้อน ฮ้อน ไปทางนอกก่อน อุ้ย คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ย ได้ไปทางนอกก่อนครับ ฮ้อนแล้ว ออกมาทางนอกแล้วพี่น้อง ฮ้อนหลาย บ่ไหวแล้ว <laughs> กลับไปรถก่อน ไปหาซื้อลูกชิ้นก่อนบัดนี้ คนหลายหลาย คนหลาย สุดยอด สุดยอด อากาศฮ้อนแฮงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหม่องจอดรถก่อน ฝากรถไว้ หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองสมปิ ว่าซั่นเพิ่นว่า รวมกันเบิดเลยเพิ่นว่า หลายทำนองอยู่ บ่ได้ถ่าฟังละ ข้อยฮ้อน ข้อยสิได้เมือนอนแล้ว <laughs> บรรยากาศงานวัดนะพี่น้องครับ โอ้ ปิ้งปลาหมึกคือเป็นตาแซ่บแท้ ปลาอีฮื้อหรือว่าปลาหมึก โอ้ ปิ้งกันคาเตาเลย ฮ้อนๆ เลย <laughs> ร้อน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  อ่ะ โอเค พี่น้องครับ คลิปนี้ก็สิขออนุญาตนะครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งหมอลำ มาเที่ยวงานบุญนะครับ เป็นบุญประจำปีก็ว่าได้นะครับ หลังสงกรานต์เพิ่นสิจัดบุญจังซี่นะครับ ก็คือว่าสิรดน้ำหรือว่าสรงน้ำนะครับ สรงน้ำพระนะครับ สรงน้ำพระ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดบุญนำนะครับ ก็มื้อนี้ ปีนี้ก็มีหมอลำเรื่อง จารย์หลอยก็เลยได้มา พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เอา บรรยากาศที่วัดใหญ่บ้านปากซองนะครับเนาะ สะหวันนะเขตพี่น้องครับ